สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้ว ผมนำเรื่องบางละมุงมาเล่าให้ฟังว่าคำนี้มีที่มาอย่างไร ในอำเภอบางละมุงมีตำบลหนึ่งชื่อ ตำบลหนองปรือ เมื่อเห็นคำว่า ปรือ ก็ไม่แปลก เพราะคำนี้ได้ยินมาตั้งแต่เกิด ในอำเภอบ้านเกิด มีชื่อ บ้านปรือคัน และตำบลปรือใหญ่ เพื่อนก็มีนามสกุล ปรือปรัก ก็จะนำความหมายของคำว่า ปรือ มาเล่าให้ฟัง คำว่า ปรือ เป็นคำเดียวกับคำว่า ไพร ที่แปลว่า ป่า ชื่อเมืองบางแห่งใช้ว่า ไพร เช่น ไพรบึง ไพรนคร พนมไพร แต่บางแห่งใช้ว่า ปรือ เช่น อำเภอหนองปรือ ตำบลหนองปรือ วัดหนองปรือ ชื่อวัดหนองปรือ มีหลายท้องที่อยู่ในหลายจังหวัด คำเรียกว่า หนองปรือ คือหนองที่มีต้นไม้ขึ้นมาก ปกติจะเป็นไม้ล้มลุก ไม่ใช่ต้นปรือนะครับ แต่เป็นต้นธูปฤาษี มารู้จักเมืองหนองปรือ สักเล็กน้อยครับ ตำบลหนองปรือ เป็นตำบลหนึ่งในแปดตำบล ของอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่กลางพื้นที่อำเภอบางละมุง ที่ทำการเทศบาล อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบางละมุง เก้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ สี่สิบห้าจุดห้าสี่ ตารางกิโลเมตร มีแนวเขตติดต่อเขตเมืองพัทยา ระยะทาง สิบ กิโลเมตร เดิมศูนย์กลางของชุมชนชาวหนองปรือ อยู่แถวบริเวณหมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่หก ในปัจจุบันมีสภาพเป็นที่ลุ่มมีหนองน้ำที่อุดมไปด้วยต้นปรือ จึงเรียกขานชื่อว่าบ้านหนองปรือ มีหลักฐานที่สามารถยืนยัน นับห้วงเวลาจากสภาพโบสถ์เก่าแก่ในวัดหนองปรือ ที่สร้างโดยหลวงพ่อช้างที่ชาวตำบลหนองปรือเคารพนับถือ ปัจจุบันพื้นที่ของตำบลหนองปรือมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสมแก่การเกษตรกรรม มีลำห้วยมาประชัน เปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชุมชนตลอดมา นับวันนานปีเข้าก็มีราษฎรมาอยู่อาศัยในเขตตำบลหนองปรือเพิ่มมากขึ้น กระทั่งขยายความหนาแน่นออกไป ด้านทิศตะวันตกจนถึงหาดพัทยา ต่อไปมารู้จักต้นธูปฤาษีครับ ธูปฤาษีชื่อวิทยาศาสตร์คือ
Typha angustifolia.
หรือกกช้าง ชื่ออื่นๆ คือกกธูป หญ้าสลับหลวง เฟื้อ ปรือ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ที่เป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งในวง
Typhaceae.
อายุหลายปี มีถิ่นกำเนิดในทวีปยุโรปและอเมริกา ต้นธูปฤาษีเป็นวัชพืชลักษณะคล้ายพืชพวกกก จัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุประมาณ สองถึงสาม ปี เป็นวัชพืช ที่มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีดอกที่ใช้ในการสืบพันธุ์เป็นจำนวนมาก เมื่อต้นธูปฤาษีออกดอกสีน้ำตาล เป็นแท่งกลมโผล่ขึ้นมาจากยอด ติดเมล็ดง่าย เมื่อเมล็ดแก่ ปลิวไปตามลม เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ขยายพันธุ์ได้อย่างกว้างขวาง ต้นธูปฤาษีขึ้นได้ตามหนองน้ำ บึง และตามสถานที่รกร้างว่างเปล่า ปัจจุบันต้นธูปฤาษีพบอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย การเจริญเติบโตของต้นธูปฤาษีเป็นสาเหตุให้ดินเสื่อมสภาพเพราะขาดแร่ธาตุ เนื่องจากถูกนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตมากเกินไป การกำจัดต้นธูปฤาษีต้องใช้แรงงานคนเป็นจำนวนมาก การใช้เครื่องจักรกลตัดฟัน การเผาและใช้สารเคมี ก่อให้เกิดค่าใช้จ่าย และยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ ต้นธูปฤาษียังเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ร้ายต่างๆมากมาย ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์อีกด้วย ในการกำจัดต้นธูปฤาษีนั้น ค่อนข้างยาก เพราะมีลำต้น หรือเง่าใต้ดิน ที่แข็งแรง ยากแก่การทำลาย ปัจจุบันมีการนำต้นธูปฤาษีมาแปรรูป มาจักสานทำเป็นภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ หลายคนเข้าใจว่าหลายคำในภาษาไทยเป็นคำยืมมาจากเขมร แต่ที่จริงคำนี้เป็นคำขอมที่พูดกันมากว่า สี่พัน ปี วันนี้เสนอภาษาขอมในภาษาไทย คำว่า ปรือ หมายถึง ป่า นำมาเล่าให้ฟัง จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไปอีกมากมาย สวัสดีครับ